ครับ มาดูวิธีการ ถอดสคริปต์ออกจากวิดีโอนะครับ หรือถอดคำพูดออกจากวิดีโอนะครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ง่ายมากนะครับ ก็คือหลังจากที่ท่านอัปโหลด วิดีโอขึ้นไปที่ช่อง YouTube เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ ไปที่ คลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดรูป ดินสอนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะวิ่งมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า จะมีเป็นรูปดินสออยู่นะครับ แล้วก็จะมีรูปตัว slate ตัดต่อวิดีโอนะครับ จะมีความคิดเห็นแล้วก็จะมีตัวคำบรรยายนะครับ คลิกไปที่คำบรรยายนะครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นหน้านี้นะครับคำบรรยายวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านสังเกตด้านขวาจะมีคำว่าทำซ้ำและแก้ไขนะครับ นะครับ คลิกไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่าน Copy ไปได้เลยครับเนี่ยครับตัวนี้ เขาจะพิมพ์สคริปต์ตามคำพูดให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ หน้าที่เราคือ Copy ไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการตรวจสอบนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะฮะคือตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยทำการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เซฟไปใช้ได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็นี่คือวิธีการถอด บทความถอดสคริปต์ถอดคำพูดจากวิดีโอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ